ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แปดจุดห้า แสนครัวเรือน วงเงินงบประมาณสูงถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ที่รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้ก็ได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนบข.ชุดใหญ่นะคะ ก็มีการแจ้งข่าวดีแล้วก็เปิดเผยข้อมูลข่าวสารจากคุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนะคะ คาดว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังจะได้รับเงินก่อนเป็นงวดแรกรอบแรก หรืออาจจะขอจ่ายเงินเร็วกว่าเดือนกันยายนก็เป็นไปได้ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนายจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และนอกจากนี้ค่ะ อาจจะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีหลายคนผิดหวังไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็มีการไฟเขียวในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันค่ะ ข้าวนาปังข้าวนาปีเป็นอย่างไรจ่ายเงินเมื่อไหร่โอนตรงอย่างไร วันนี้มีข่าวดีจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาฝากคุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณอรรถกรศิริลัทธยากรค่ะ เปิดเผยข้อมูลข่าวสารล่าสุดว่าตอนนี้นะคะ นบข.ขอแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดต่อครัวเรือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนบรรเทาความเดือดร้อนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แปดจุดห้า แสนครัวเรือน เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังการประชุม คณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์นะคะ โดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ท่านก็เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และก็หน่วยงานของทางภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยมีการประชุมเกิดขึ้นที่ทางกระทรวงการคลังค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของคณะอนุกรรมการด้านการผลิตนะคะ ได้มีการเสนอค่ะ หนึ่ง ก็คือเห็นชอบในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังก่อนเลย ไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท อนุมัติจ่ายเงินนะคะ และที่สำคัญค่ะ หลังจากนี้ค่ะ ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ กรมการค้าภายใน ร่วมกับธนาคารธกส จัดทำเรื่องข้อมูลต่างๆ ทะเบียนเกษตรกรรายชื่อทะเบียนเกษตรกรเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในการเสนอครั้งนี้หากครม.มีการอนุมัติผ่าน ก็จะส่งต่อไปทาง